สวัสดีครับผมเจอกันอีกหนึ่งคันนะ Bike Nice shop เจอกันอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ หกห้าศูนย์ นะ ปี สิบแปด นะ ปีสุดท้ายแล้ว แอล อี ดี นะครับ สีแดงด้วย สีแดง Honda เนี่ยสวยนะครับ สีแดง Honda สวยเลยนะครับ คันนี้เนี่ยรถบ้านมือเดียวนะ กุญแจสองดอกครบเลยนะครับ รถบ้านมือเดียวกุญแจสองดอกครบเลยนะครับ ของแต่งก็มีนะ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ผมพร้อมใช้งานแต่งมา หล่อเลยนะ แต่งมาหล่อเลย แล้วก็ที่สำคัญออกรถไม่แพง ออกรถแค่ ห้าพัน บาท ห้าพัน บาท ผ่อน สี่พัน กว่าๆได้ หกห้าศูนย์ ใครหา ห้าร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ลองมาดูคันนี้นะ สภาพโดยรวมสวยไหม สวยนะครับ สวย แต่มีร่องรอยการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะ รถปี สิบแปด มีร่องรอยการใช้งานนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าสภาพโดยรวมเนี่ยดีเลยนะ พร้อมใช้งานเลย กุญแจสองดอกครบนะครับผม ออกรถไม่แพงด้วย ห้าพัน บาทนะครับผม ฟรีค่าบริการทุกอย่างนะ ห้าพัน บาท ฟรีค่าบริการทุกอย่างนะครับผม ผ่อนแค่ สี่พัน กว่าๆนะ เราไปดูรอบคันกันไป นี่ เออ สวย สวยนะครับผม คันนี้นะ เออ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Bike Nice Shop นะฮะ ใกล้ หกพัน Subscribe แล้วทาง YouTube นะครับผม ทางเพจ Facebook ก็หมื่นกว่า follower แล้ว คนติดตามแล้วนะ ขอบคุณจริงๆนะ ดูโดยรวมเป็นไง สวยไหม สวยนะ สีแดงนะ สวยนะ เออ ปี สิบแปด นะ ปี สิบแปด ของแต่งพอมีนะครับ ดู ดูเนี่ย ของแต่งพอมี คือโทนสีแดงมาเลยนะครับผม ท่อก็แต่งมาแล้วนะ กระจกเล็กๆแต่งมาแล้ว ก้านเบรกก้านคลัตช์แต่งมาแล้วนะครับผม คันนี้จะเป็น Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับผม แอล อี ดี นะ ปี สองพันสิบแปด นะ ปี สองพันสิบแปด เลยนะครับ ปี สองพันสิบแปด เลย ก็คันนี้ก็ ออกรถไม่แพง ห้าพัน บาทนะ ผ่อน สี่พัน กว่าๆนะ ได้ ซี บี หกห้าศูนย์ สีแดงแบบนี้ไปเลยนะ เราไปดูรอบคันกันมา อืม มา ดูรอบคันไปเรื่อยนะ อ่ะ รถไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุหนักอะไรทั้งสิ้นนะครับผมนี่เป็นไง โอเค กระจกสีแดง แต่งมาปลอกแฮนด์เดโทนาแต่งมาก้านเบรกก้านคลัตช์อาจจะมีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยนะ ก้านเบรกก้านคลัตช์ แต่งมาใช้ดีนะ ใช้ดีก้านเบรกก้านคลัตช์แต่งมาปรับระดับได้นะครับ ปรับระดับได้นะ มาข้างล่างเป็นไง ยางหน้ายางหลังก็เออ ถูๆไถๆได้นะ อยากได้ราคาไหนหรือว่าอยากให้ Bike Nice Shop เปลี่ยนให้ก็ลองมาคุยกันได้นะครับผม กันล้มนะครับใส่มาด้วยนะ กันล้มหน้าใส่มาด้วยนะครับผมจานวงจานเบรกนะ โอ้โห เนียนกิฟนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะอากาศหม้อน้ำแต่งมาด้วยนะครับ ของลาซอนะครับ ลาซอหรือเปล่าเนี่ย ลาซอหรือเลเซอร์ไม่รู้นะ โอเคมา เครื่องก็สวยๆนะครับ อ่ะ ดูเครื่องนะ เครื่องสวยๆนะ ประมาณนี้นะครับผมนี่ อ่ะ นี่เลยนะครับผมนี่ เกียร์ยงแต่งมานะครับ ของเฟกี้ใช่ไหมฮะ ของเฟกี้อ่านผิดขออภัยด้วยด้วยนะครับ เกียร์ยงแต่งมานะครับผม slip-on ไทเทเนียมนะครับ slip-on ไทเทเนียม แล้วก็ท่อทรงปลายดาบ Akrapovic อาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนิดหน่อยๆนะ เออคาร์บอนมันเริ่มลอกแล้วนะครับผมประมาณนี้นะส่วนคุณสีก็สวยนะครับ เบาะสวยๆนะ เบาะสวยๆนะครับผมท้ายสั้นแต่งมานะ ท้ายสั้นแต่งมาแล้วก็ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวแต่งก็ใส่มาด้วยนะ ยางหลังก็โอเคมัน ไมล์ไปสองหมื่นกว่าแล้วนะครับยางหลังก็โอเคมีแตกรายงานบ้างคือ ลูกค้าอยากได้ยางแบบสภาพดีหรือว่าอยากได้ราคาไหนลองมาคุยกันได้นะ Spoon ยกหลังใส่มาด้วยนะ Spoon ยกหลังใส่มาด้วยนะจานวงจานเบรกหลังไม่ต้องห่วงฮะเต็มนะเต็ม swing arm สวยๆนะครับผม มา swing arm สวยๆนี่เป็นไงชุดสูงสีฝั่งนี้ก็สวยนะครับเกียร์ยงแต่งมาด้วยนะครับเกียร์ยงแต่งมาด้วยของเฟกกี้ฝั่งนี้นะครับสองข้างเลยนะครับโซ่สเตอร์ก็สวยนะเออโซ่สเตอร์ก็สวยนะครับพร้อมใช้งานเลยนะประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะนะเครื่องฝั่งนี้ก็สวยเลยนะครับเครื่องฝั่งนี้ก็สวยเลยอาจจะมีสีลงสีลอกบ้างตาม Honda นี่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 หน่อยเห็นไหมเห็นไหมโอเคไปในช็อปนี่ถ่ายให้ดูทุกอย่างเลยนะครับผม เจอบ่อยฮะไม่ต้องห่วงฮะของ Honda นะมีอยู่แล้วนะครับผมนี่เครื่องก็สวยๆนะเออมาอ่ะ มีตีนเป็ดใส่มาด้วยเนี่ยตีนเป็ดใส่มาด้วยนะครับผมแล้วก็มีแต่แต่ลมใส่มาด้วยนะครับผมอ่ะเครื่องฝั่งนี้สวยชุดสูงสีก็สวยนะครับผมอ่ะ นะจานวงจานเบรกสวยนะครับกันล้มหน้าก็ใส่มาด้วยปั๊มสวยนะครับผมนี่นะโช้คสวยๆนะประมาณนี้เลยนะ เออสวยกิฟนะไม่ไม่กิฟหรอกฮะแต่ว่าสภาพสวยอะนะไม่ได้ช็อปนี่คือสภาพแบบนี้คือสวยนะ เออเบาะสวยๆนะครับมีมีครอบถังนะครับครอบถังของ Kevlar ของยี่ห้ออะไรไม่ดูนะครับเอ่อครอบถังใส่มาด้วยนะสวยนะครับผมแล้วก็มีการลื่นของ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ตรงรุ่นใส่มาด้วยนะประมาณนี้เลยนะดูรวมๆนะเป็นไง สวยไหม สวยนะครับผม <laughs> เออใครไม่สวยผมสวยนะไปได้สอบสวยนะประมาณนี้นะเออสวยจริงนะราคานี่อือหือโคตรเล้าเลยนะ ไม่สองหมื่นเดี๋ยวผมกดให้ดูน้ำมันใกล้หมดแล้วนะสองหมื่นห้านะครับไม่สองหมื่นห้านะครับผมไม่สองหมื่นห้ากุญแจสองดอกครบนะอีกดอกหนึ่งหุ้มยางอยู่ยังไม่เคยใช้งานเลยนะครับประมาณนี้นะสภาพโดยรวมก็ประมาณนี้ฮะ ราคาโคตรได้เลยนะบอกเลย นะ ท่อไม่ดังมากท่อเพาะเลย เป็นไง เออ แจ่มแมวสุดๆพร้อมใช้งานออกทริปหน้าหนาว โอเคประมาณนี้ เครื่องระบบไฟทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ซื้อรถกลับไปในช็อปไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องการบริการนะครับ ไม่ต้องห่วงนะบริการดุจญาติมิตรยิ่งกว่าญาติมิตรอีกนะ <laughs> ลูกค้าบางคนในซื้อผมไปแล้วแบบโหพี่บริการดีจังเลยนะผมเกรงใจพี่มากเลยโอ้ไม่ต้องเกรงใจนะไปในช็อปนะครับผม รับประกันหลังการขายด้วยสองเดือนเครื่องระบบไฟมีปัญหาแบตนู่นมีปัญหาเสื่อมเปลี่ยนให้ใหม่ฮะเคลมให้ใหม่ครับไม่ต้องห่วงนะบริการด้วยใจนะไปในช็อปบริการด้วยใจนะครับผมขายรถด้วยความรักนะ <laughs> โอเคนะใครสนใจคันนี้โทรมาได้เลยนะศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่งนะครับผมศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่งหรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะยินดีให้บริการนะครับผมยินดีให้บริการเลยนะครับคันนี้จะเป็น Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบแปด ออกรถ ห้าพัน บาทผ่อน สี่พัน กว่าๆสี่ปีจบเลยราคาโคตรได้บอกเลยราคาโคตรได้เนี่ยบางร้านขายนู่นนะแสนแปดไปแล้วนะฮะแสนเจ็ดกว่าแสนแปดไปแล้วไปได้ช็อปสบายๆฮะ เงินสด หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ดาวห้าดาว ห้าพัน บาทจบทุกอย่างครับ Bike Nice Shop ไม่เก็บค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะครับผมฟรีค่าบริการทุกอย่างไฟแนนซ์โอนค่าประกันรถหายนะพรบภาษีน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้นะครับผมค่าจัดส่งก็ส่งให้ฟรีด้วยกรุงเทพกรุงเทพและปริมณฑลนะอย่างต่างจังหวัดไกลๆก็คิดแค่ค่าขนส่งอย่างเดียวนะครับค่าบริการฟรีทุกอย่าง Bike Nice Shop ออกให้ทุกอย่าง มาใครสนหาอยู่นะ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ที่ร้านอยู่ที่ร้านผมมีอยู่ สาม สี่ เออสองคัน สาม คันน่าสามคันเข้าใหม่โครงแดงโคตรแจ่มเลยนะครับรอติดตามไว้เลยนะครับใครหาปี สิบแปด อยู่ลองมาดูที่ Bike Nice Shop ได้นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณครับ